วันนี้นะครับเราไปเริ่มต้นด้วยเรื่องที่ฮือฮาที่เกิดขึ้นที่นครปฐมนะครับมีวัดอยู่วัดหนึ่งนะครับวัดอ้อน้อยที่นครปฐมนี่ถึงขั้นต้องปิดประกาศนะฮะแผ่นเบ้อเร่อเลย
อืม ค่ะ อืม
อืมค่ะ
อืม
ขายวัดนะครับเพราะว่าเจ้าอาวาสบอกว่าทนกลิ่นของโรงงานผลิตอาหารสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆไม่ไหวนะฮะ
ค่ะ
แล้วขายกันได้ด้วยเหรอ
อืม
เนี่ยสิ
นะฮะแล้วความจริงเนี่ยเป็นปัญหามา2
ค่ะอืม
ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีหน่วยงานไหนแก้ไขท่านเจ้าอาวาสเลยบอกว่าถ้างั้นขึ้นป้ายเลย
ใช่ค่ะ อืม
นะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าทำไมถึงท่านต้องขึ้นป้ายแบบนี้นะครับไปติดตามจากคุณเพ็ญพร
อืม
pipattanothai นะครับผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยอสมทนะครับไปลงพื้นที่ที่นครปฐมมานะครับ
นี่คือป้ายที่เจ้าอาวาสวัดธรรมอิสระหรือวัดอ้อน้อยที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมได้ติดประกาศขายจำนวนเงิน 2,000 ล้านบาทสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านไม่น้อยค่ะเนื่องจากเจ้าอาวาสนั้นระบุว่าทนกลิ่นของโรงงานผลิตอาหารสัตว์ไม่ไหว จากปัญหาโรงงานดังกล่าวซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามวัดได้ส่งกลิ่นรบกวนมานานกว่า 2 ปีและไม่ได้รับการแก้ไขหลวงปู่พุทธอิสระตัดสินใจติดประกาศขายวัดบนเนื้อที่ 200 ไร่โดยยืนยันว่าไม่ได้เป็นการประชดและหากขายได้จะนำเงินทั้งหมดเข้ามูลนิธิ
ถามโรงงานโรงงานก็จะพูดแต่เพียงแค่ว่าพยายามอยู่พยายามอยู่แล้วได้ทำแล้ว2 ปีที่ผ่านมานี่เหมือนกับว่าไอ้ความพยายามของโรงงานมันไม่ได้ช่วยทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้นแก้ปัญหาของเราได้ มันไม่ได้ตอบโจทย์กับเราเลย มันเหมือนกับว่าเราพายเรืออยู่ในอ่างอยู่ตลอดเวลา แล้วมันก็เลย ก็ฉันไม่เลือกโทษคนอื่นแต่ฉันเลือกโทษตัวฉันเองฉันก็จัดการตัวฉันเองด้วยกันงั้นไปอยู่ที่อื่นขายทิ้งไป
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะก็คือโรงงานผลิตอาหารสัตว์ที่ถูกกล่าวอ้างว่าได้ส่งกลิ่นรบกวนชาวบ้านและจากการที่ได้พูดคุยกับชาวบ้านนะคะก็ได้รับการยืนยันว่าได้กลิ่นรบกวนจากโรงงานมาเป็นระยะค่ะได้กลิ่นมานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้ตั้งแต่ที่โรงงานเขาเปิดอะกี่ปีแล้วนะ2 ปีแล้วอะถ้าเวลาแบบ เหมือนว่าถ้าลมโชยมาทางนี้มันก็จะได้กลิ่นส่วนมากเราจะอยู่เหนือลมใช่ป่ะมันก็โชคดีตรงนี้แต่วัดเนี่ยเขาอยู่ใต้ลมไงเพราะว่ามันก็จะไปทางโน้นไปทางวัดอะ
แต่เราอยู่บ้านทำงานนี่เราได้กินตลอด
ได้กลิ่นถ้าเขาผสมอาหารถ้าลมมันไปตามลมอะส่วนมากอะมันก็ได้กลิ่นนะ
เหม็นมาก
เหม็นเวลามันเป็นพวกปลาป่นพวกอะไรอย่างเงี้ยเหม็น
อันนี้มันคือมีคนร้องเรียนเราก็อยากให้เขาแก้ไขอะนะจะได้อยู่กันได้ทั้งสองฝ่าย
ขณะที่ในวันนี้ผู้ประกอบการโรงงานและปลัดอาวุโสอำเภอกำแพงแสนได้เข้าหารือกับทางหลวงปู่พุทธอิสระซึ่งทางผู้ประกอบการบอกว่าที่ผ่านมาได้ดำเนินการแก้ไขมาอย่างต่อเนื่องและขอเวลาอีก1 เดือนเพื่อเร่งแก้ไขและค่อนข้างมั่นใจว่าจะไม่ส่งกลิ่นเหม็นอีก
เป็นเครื่องดูดกลิ่นกำจัดกลิ่นนะฮะทั้งกลิ่นทั้งฝุ่นนะครับ ก็คาดว่าอีกสัก เดือนหนึ่งน่าจะเสร็จเพราะตอนนี้มันเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นะเราทำการเนี่ยดึงลงมาเนี่ยเพื่อที่จะให้กลิ่นลงน้ำนะฮะ อันนี้ก็เหลืออีกเดือนหนึ่งมันน่าจะจบ
อย่างไรก็ตามแม้จะมีการพูดคุยกันในวันนี้แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าหากไม่สามารถแก้ปัญหากลิ่นเหม็นได้ภายใน1 เดือนจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปขณะที่ในวันพรุ่งนี้สาธารณสุขอำเภออุตสาหกรรมจังหวัดและเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษจะเข้าตรวจสอบโรงงาน เพ็ญพร pipattanothai สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน